รายการต่อไปนี้อาจมีภาพและเสียงที่ไม่เหมาะสมทุกๆท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสวยก็ไม่สวยนะคะ่ะ กูไม่เต็มใช่ไหมคะอยากตรวจมาสามสิบแปดสิบคนเรียนที่เคยเจอคนสวยเข้าโรงพยาบาลกันเข้าไปนะคดิฉันมีการศึกษาพอนะคะดูว่าอะไรสวยอะไรไม่สวยอันไหนป่วยอันไหนไม่ป่วยรู้ค่ะคนสวยน่าจะอยู่บนเวทีคนไม่สวยน่าจะไปโรงพยาบาลคนสวยน่าจะอยู่บนเวทีใช่ค่ะคนไม่สวยเนี่ยนาจะการุณย์ตาส่งเลยพยาบาลด่วนเลยค่ะใช่ค่ะคนไม่สวยสมควรั้นนะคะควรจะไปพร้อมกันค่ะะอไรนะ คะแนนของความเฉลียวฉลาดและติดหานะครบนนี้เราจะมาเริ่มต้นใหม่นะขสองสัตยาญจะตอบติดงานไม่ใช่ค่ะพร้อมแล้วทลขหนึ่งนะคะเราจะเริ่มต้นที่หมายเลขสงค่ะที่หนึ่งตะวันนาจะมัน่้มของงานนี้ก็ไม่ได้ ใช่ค่ะคณ้กก็มการค้างตรงหน้าเลยค่ะหมายเลขสองสวยจริงฉลาดจริงมีการศึกษาที่หนึ่งตะวันนาค่ะการันตีได้่จะมาร่วมของงานอย่างนี้ไม่ได้สองสามอายุคระแดงคะแนนความสวยนะคะกรมการฝั่งนี้ให้แปดจุดห้าเก้า ทางด้านนี 9, 9, 5, 5, so ้นะคะเป็นกรรมการให้เก้าเก้าเก้าจดห้าและเกค่ะเคะแนนของน้องหม่ต่อใหม่ด้ฝั่งนี้ให้แปดจ5 1หค่ะค่ะและทางด้านนี้นะคะเป็กรรมการให้เก้าและเกค่ะเคะแนนของนองห่ต่อใหม่ด้ต่อค่ะไม่สมคว หนึ่งสองสามค่ะเก้าจุดห้าเก้าจุดห้าเก้าจุดห้าและเก้าค่ะทางด้านนี้นะคะเก้าเก้าเก้าจุดห้าและเก้าค่ะอ่านี่คือคะแนนของน้องใหม่เลขเชิญทางหมายเลขเจ็ดค่ะให้ล้างหน้าออกมาดูเลยอ่ะค่ะขอคะแนนนะคะหนึ่งสองนะคะหนึ่งสองสามค่ะใอะไรตัดเส้น 9.5้าจุดห้าแปดจุดสิสิบีเซทางด้านนี้นะครับเก้าแปดจุด้าเก้าละแปค่ะนี่คือคะแนนของน้องหม่ยเลขหม่เลขเจ็ดค่ะสวยกระโดดขนาดนั้นได้8.5ดจด้าได้ไรคิดหุ่ยใแล้วฉันกลัวค่ะตัองกลัวแต่ักลัวนี้ต้องกลัวอยู่แล้ว ครัค่ะพร้อมนะคะัต้องกลัวคอจุดคอกนแรงพที่หนึ right> ่งตวันนาจะมาตกที่นี่ไม่ยดห้าพ่ายเป็นหมื่นจด้านี้นี้นะครับเก้าจุดหหหและเก้าจุหค่ะประกวดคร้อประกวดมาร้อยกว่าวทีไม่เคยจะวีนมาเวีนนี้ต้องวีนสิบหกค่ะสิไม่ต้องมีแล้วงานต่อไปนะ ดีนะคุณไม่เป็นที้หนึ่งสองสามคิดออกมาเลยเนี่ยหัวกก้าเก้ดด้าเค่ะานด้านนี้ค่ะเก้าแปดจุดห้าเก้าจุดห้ค่ะนเรนิตไม่เอาลนเนดิตเกุ้เซตค่ะนเนิตสี่ค่ะคนึ่ง อาารตวนี้ให้8ปดจุดห้าเก้าจุดาเก้าจุด้ค่ะไปเร่นะคะเก้ 9, 9, 9, 5, 9, าเกก้าจ be ุดห้าและเก้าค่ะคะแนนของนเียนี้24ค่ะ3ามาบียี่สิค่ะชิบผายยุดกระตัดมาหกพันห้าในยุดนั้น2องพันห้าขอคะแนนให้น้องด้วยค่ะขรนะคะหนึ่งสองสาม 9ก้ของคะแนนเก้าไ่ตกมั่งอยู่อุธยาเหมือนกันสิบ่ะาด้านนี้นะคะเก้าจุดห้าสิบเก้าจุดห้าและเก้าจด้าค่ะอันนี้ควได้คตงใ่อไควนได้ปนะ้่เนะน่สองสามสามตายเนี่ยเขาสมควรได้ สอ9 5ามเก้าจุเสิบอีกเป็นสองก็เป็นอะไรใช้อะไรคิดถึงได้แปดจุดห้าเก้าอยากดูตัวไ่ียิงขนาดนั้นแก้านนมแล้วเก้าอห้าสิบเก้สห้าค่ะไม่ได้คิดวันนันะ เขได้ตองไปเกไ้หมายได้สามสิบเอ็ดค่ะคุณใช้อะไรคิดการอยู่คุณาม่บอแล้นะน้อยห้าร้อยเนี่ยกูจะทำบุญมากกว่าร้อเองเก้าสิบเก้าาเก้าค่ะทางด้านนี้นะคะ9ก้าแปด้าค่ะ มัตกไปทีอเอียยังไปยอมขอคะแนนความสวยไม่ต้องไปาย้าตะคสองนแปื้นสท้าย่แปดจุ้าแปดจุดห้าแปดเก้าเก้าจุดห้าเก้าจุดห้าเก้าเก้าจุค่ะนี่คือคะแนนรวมทั้งหมดเลยนะคะหงหน้าแก่ผ้าก็ได้ต่อเรียนเชือ ชุดที่ใส่หน้าแพงกว MM <DVD. S 3> <Ch> ่าคนรางวัล <Mond> ท <şeyler> ี่นี่เองเชิญค่ะค่ะจอดุดเยียนเก้าเก้าสพานพูดเยอะแยะใจงามค่ะจสอีค่าเชิญค่ะจะได้กับของที่เราได้มาเองนะคะทึนี้ค่ะไ้ปลามมงเย็บ จ่เาเพื่อนข้าติดนกจูงคะแนนแล้วมึงไม่ได้หรอกน<ช>้อ,องนี่ดำนี่หนึ่งวิหารแดงแต่ไปไม่เข้าติดคนที่นี่ก็ไม่เข้าใจฝันใจทั้งภาพสื่อมวลชนชนตาบอดเหรอไม่ยดี่นะ่าฝันใจทั้งภาพสื่อมวลชนคนตาบอดใช่ไหม <c oughs> อธิบายเจ้เดินสายประกวดตั้งแต่อายุสิตอนนี้32มสิบสองคึ่งคนกูไม่เคยเห็นเวทีที่อย่างเงี้ยวัญใจจังบ้าสื่นชนคนตาบอดเหรอคนตาบอดตัดสินหรือกรรมการขาอยากรู้กายงามนะใช้อะไรตัดเสนแล้วก็ไม่บอกแต่งกายงามคือไม่เกสวยงาม เคยประกวดเวทีใหญ่ระดับโลกก็ไม่รู้เหรอว่าอะไรเป็นอะไรที่หนึ่งสบานข้ามแม่น้ำแควที่หนึ่งตะวันนารคะแนน8ท่ามอยู่ไห่คะเรียกตำรวจมาเลยี่วยทางขาพ่จะรอเรียนเสร็จคะแนนก็ติดตาค่ะจับก็จับประกันก็ประกัน เ้ค่ะเดินสายประกวดมา16ปีเต็มไม่เคยเห็นดูดูกันอาดูอยกได้ก็ออยกไม่ได้ก็ไม่ต้องเร้อนใครบ้างที่มตำแหน่งเจกันทกคนทุกคนุกนทกานคททุกคกนคกรคคกกนนก เล่นพล u คอมลงคอมคักตัวเมเยอร์สลับละจุก้าบาทกูใช้ประดามสกอร์ร้อยก้าสิไม่ต้องยุโดนแย่วันเนี้ยไม่ีนิเรยวมันจไต้องโดนรวมแล้วยังไอ้บอลส่ก็ไม่ขาดพุทธองนางงามประกวดมาสิบหกปีกูไม่เคยเห็นเวทีอย่างเงี้ทุกคนบนเวทีมีใครบอกบ้างว่าไม่รู้จักโก มึงพูมาเสว่าใครไม่รู้จักโกแต่คะแนน,นนี้ได้ได้ยังไงไไม่เคยเห็นที่หนึ่งตะวันนาได้8.5ดูเจอเบอร์สองมันสวยขนาดนั้นเหมือนผู้หญิงขนาดนั้นล้างหน้าออกมาก็ได้ให้ล้างหน้าสดล้างออกมาทุกคนและดูว่าใครจะสวยใครไม่สวยผอมสต้น่สวยมากเลยหัวตกอ่ะทีเบอร์สิบเจ็ดติดสิบคนสุพรรณบุรี แต่วนี้ไม่ติดกูไม่ว่าแตคะแนนความสวยตอนนี้มีคะแนนนะมีคะแนนเทการัำน่มใบสองคู่ค่ะมีคะแนนนะครับมีคะแนนหมายเลขยี่สิบสองและยี่สิบห้านะครับถามเน่ว็นหมาย่แล้วดมาถามันต้องไปถามนก็นตอนนี้ต้องขอเชิญตอบคำถามอีกทีงใช่ไหมคะคณะกรรงการ เขาจะเอาของเขาอกเปล่ามันจะได้ถอนให้ตอบคำถามอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะถอดเปล่าขอบองคำถามเลยค่ะใช่ครจะถอดก็ถอดก็ต้องมีเลือกกูถอดก็ถอดเอามาเลยเบอร์สองอ่ะไม่ใช่ก็ถอดหรือเปล่าล่ะคือถ้ามึงจะถอดมึงก็ถอนเดี๋ยวนี้มึงถอดมันก็ตีด้วยไม่ได้ถอนเอาดูถอดหรือเปล่าล่ะถามเขาว่าเขาจะเอามคิด่าเขาใจไม่ดีเอากูมาละค่ะถอนเรื่องนี้ค่ะถอนไปถอนจอตอบคำถามขอบองคำถามเลยค่ะค่ะสองมือคะที่ชันก็ต้องขอตอบใครด้วยนะคะคือเนื่องจากที่ชัน จะพูดวันนี้คือว่าดิฉันยอมแล้วค่ะทุกคนที่มาประกวดนที่นี้ย่อมีความสวยความรู้และความสามารถเท่าเทียมกันนะคะแต่ดิฉันอยากจะให้ ณะกรรมาการผู้ทรงคุณวุฒินะคะพิจารณาจากความรู้ความสามารถการตอบคำถามที่ตรงไปตรงมานะคะและอยากจะให้พิพจารณาจากความสวยจากเสื้อผ้าหน้าผงนะคะซึ่งดิฉันยอมรับทุกท่านค่ะว่าข่ามาในสิบเป็นนี้ทุกท่านมีความสวยที่ท่าเทียมกันนะคะแต่ในเมืม่อาการตัดสินออกมาเป็นอย่างนี้ดิฉันก็ต้องยอมรับค่ะแต่ดิฉันยอมรับผู้สิทธิ์ที่อยใ,ใ,ใช่ไหมลนะคะขอบคุณค่ะ ุณแม่แะค่าและนายกองค่ะคุณมีน้ำใจและที่รักครับขอบคุณมากค่ะเยี่ยมเดิญมาขอค่าน้อแมนนี่เขาแล้วก็ค่าสมัครเคยทั้งหมดทำอะไรเขจะหาอะไรไม่ต้องเลย บอกแล้วแต่งานน่ะแล้วเนี่ยดูสิรอนที่3ก็ได้ที่2องยกหยแต่ไม่ค้าหวะอคอนแม้จะวินะจะบอกคให้พี่ฟังอีที่สามได้ด้นะ2ี่สคนยังไม่ค้าเลยจะบอกให้ได้ยายนะได้ยื่นเข้าที่ไหนได้ยี่นีหนึ่งง่ะไทยแชมป์ได้ดินีหนึ่งจะไม่โกรธยงไ เนื่อยนั่งรถมาจากกรุงเทพพี่หนูไปไม่ทันหนูติดสอบไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จัดการให้ทุกเรื่องค่าตั๋วเอร์่อค่ารถค่าอาหารค่กินเดี๋ยวพี่ส่งให้แล้วน้องเ็าตำแหน่งมาทิ้งเนี้ยปีนี้จะลงทีฟนี้ได้เหรอสวัณนาเป็นคนส่งลงทีฟปนี้ สองร้อยบาทกูให้ค่าเช่ามืออะไรเกิบเลยนะกวานคนสีนะแค่ไม่เลียยงนะไม่ก็ไปโรงพักตัวนี้หนูก็ได้ว่าแหละไปโรงพักก็ดีต่อสู้ดีนอนก็ยอยอดตอนอื่นก็ยอมรับนะคะภาพที่ได้สวยจริงนะคะไม่เป็นไรกรรมการตัดสินในวันนี้ก็โอเคค่ะแต่ว่าอยากให้พิจารณาจากการที่ตอบคำถามและความสวยที่แท้จริงนะคะเพราะทุกคนเดินทางมาที่อยากต้องการที่จะ ทนยดิฉัน,นก็นไม่รู้จะพูดยังไงนะคะอยากพานพิจรารนจาจากภาพการประกวดเองค่ะเดี๋ยวให้ทุกคนตัดสินได้เน็ตแล้วนะคะดีนะ